เอ้า โอ้ มาอีกแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลุงยุทธมาอีกแล้วครับ มื้อนี้มีเมนูเด็ดๆ เด้อครับ มื้อนี้ครับ ปาดโถ ปลากระป๋องสองโตนะครับ ปิ้งไก่ ลาบไก่ ก้อยกะปอม เหล้าขาวนะครับ ช่างเย็น เอาเทไว้ซื่อๆ บ่ บ่กินแม่นบ่ เทไว้ซื่อๆ โอ้ย สอบกินพุ้นบ่ จังสิได้กินเนาะ <laughs> โอ้ ให้ช่างต้อมแหน่ ช่างต้อมถ่าอยู่ เออ ให้ช่างต้อมแหน่ มา มานี่มา เอาไปให้ช่างต้อมกันนะ พอแล้ว อย่าลิ้นหลายหลาย เพิ่นว่ามันสิเหมิด โอ้ เอา กินซ่าๆ นี่ คันมันแซ่บนะ คือหน้าบิดหน้าเบี้ยวมาเนาะ บัดนี้เนาะ อมไว้โดนๆ แน่ โอ้ย ช่างต้อมเนี่ย
มันบ่แซ่บยามกิน เดี๋ยวมันแซ่บยามคุยกัน
ใส่ ใส่นั่นน่ะ นี่หยังอันนี้
ตอนไต่น้ำครับ ตอนไต่น้ำ
โอ้ มีตอนไต่น้ำนะครับ มาซ้ามื้อนี้มาถ่ายคลิปซ้า บ่ได้เบิ่งขั้นตอนวิธีทำเลยนะครับ ตอนไต่น้ำ เตรียมน้ำนะครับ เอา ช่างต้อมกินรอนะครับ กินปิ้งไก่รอตอนไต่น้ำ ว้า